Beauty Cafe
สนับสนุนโดย เซนต์แอนดรูว์เบบี้ แอโร่ ลิตเติ้ลวาโก้ ลาคอส
มาประจำวันพฤหัสเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการทำศัลยกรรม แล้วก็คำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยฝากถามกันมานะคะวันนี้จะมาพูดประเด็นของการเสริมหน้าอกแบบไฮบริดมันคืออะไร แล้วมันแตกต่างกันจากอันเดิมยังไง วันนี้ต้องมาขอความรู้นะคะ จากท่านนายแพทย์โอภาสคุ้มกองสุวรรณเลขาธิการสมาคมศัลยกรรมและเวชศาสตร์เพื่อการเสริมสวยประเทศไทยอยู่กับเราตรงนี้แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมหน้าอกแบบไฮบริดค่ะอาจารย์หมอ
ครับ
มันคืออะไรก่อนอื่นบามขอขยายความก่อน เดี๋ยวนี้เนี่ยอะไรอะไรก็ไฮบริด
ครับ
รถยนต์ก็ไฮบริด
เออดูเหมือนดีทันสมัย
ปลาทองยังปลาทองยังมีไฮบริดเลย
<laughs> ยังไฮบริด
<laughs> ประเด็นคือเสริมหน้าอกแบบไฮบริดนี่มันคืออะไรฮะ
<laughs> คือมันก็มันมีที่มาครับไฮบริดเอาแปลแปลตรงตัวก่อนไฮบริดก็คือลูกผสม เอ่อจากศัลยแพทย์ที่ทำงานทางด้านการผ่าตัดเอ่อเสริมเอ่อเสริมหน้าอกมาเนี่ยเขาก็จะเจอปัญหาว่าในบางกรณีเนี่ย เอ่อการผ่าตัดบางอย่าง การใช้เสริมด้วยถุงซิลิโคนอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ เพราะฉะนั้นเอ๊ะเราต้องใช้อะไรเข้ามาเติมเข้าไปเพื่อให้มันสมบูรณ์หรือให้มันดูสวยขึ้น
อืม
ยกตัวอย่างเช่น ในคนไข้ที่มักจะมีปัญหาเยอะๆคือคนไข้ที่ผอม
ค่ะ
เนื้อนมน้อยๆ แล้วแล้ว คนไข้อยากใหญ่อะ
เนินหน้าอกไม่มีเลยอะไรเงี้ย
เออใช่มันแฟบไปหมดแต่ฉันอยากอยากใหญ่อยากโตขึ้น เพราะนั้นถ้าเราเสริมด้วยซิลิโคนอย่างเดียวก็จะเห็น เป็นริ้วๆก็ได้หรือคลำแล้วรู้สึกว่ามีซิลิโคนอยู่ข้างล่าง
อ
อันนี้มันก็เป็นโจทย์เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงให้มันคลำได้น้อย
ืม
ก็มีที่มาของเอ่อศัลยแพทย์จากต่างประเทศเริ่มทำกันเช่นชาวญี่ปุ่น ก็คือการใช้ไขมัน มาฉีดช่วย ทำให้ส่วนที่เอาง่ายๆส่วนที่คุมถุงซิลิโคนให้มันหนาขึ้น จะได้คลำไม่ได้นี่เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองบางจุดที่ มันแก้ไม่ได้ด้วยถุงซิลิโคนอย่างเช่นร่องหน้าอกเนี่ยมันห่าง ทำยังไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้การฉีดไขมันเนี่ยเป็นคนการการแก้ไขในส่วนของร่องหน้าอกให้มันใกล้กันมากขึ้นหรือเนินเนินให้สวยขึ้นเพราะนั้นก็เป็นที่มาของคำว่าไฮบริดก็คือลูกผสม เดี๋ยวเราจะมีสไลด์ให้ดูอธิบายง่าย
อ๋อ นะคะเดี๋ยว
ๆเนี่ยครับง่ายๆเลย ไฮบริดลูกผสมเอาซิลิโคนมาผสมกับไขมันเพื่อจะแก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่าง
อ๋อเพราะสมัยก่อนจะมีแต่ซิลิโคน
ใช่ซิลิโคน
แต่ปัจจุบันเนี้ยมันสามารถที่จะเพิ่มเติมไอ้เจ้าตัวไขมันเนี่ยเข้าไปได้ด้วย
ใช่คือก่อนหน้านี้มันมีคนที่ไม่ชอบของแปลกปลอมเข้ามาเลย
ค่ะ
มันก็มีที่มาของการเสริมหน้าอกด้วยการฉีดไขมันอย่างเดียว
อ่
แต่ไอ้ฉีดไขมันอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้จบมันมีข้อจำกัดบางอย่าง
ม
ก็คือจะใหญ่ในครั้งเดียวไม่ได้มันเลยต้องทำหลายครั้ง เพราะฉะนั้นอ่ะงั้นวิธีการอะไรที่จะจบในครั้งเดียวเอาเสริมด้วยด้วยซิลิโคนขนาดเล็กๆแล้วก็เติมไขมันไปด้วยเขาถึงเรียกว่าไฮบริด
อืมอ่ะ
มันก็กลายเป็นเทรนด์อ๋อเออมันช่วยตอบโจทย์บางอย่างมันก็เป็นอาจจะเป็นที่ฮือฮาหรือเอามาเป็นเอ่อการทำประชาสัมพันธ์ทางการตลาดว่าเหมือนกับเป็นสิ่งใหม่จริงก็มีมานานแล้วครับ
อ๋อไม่ได้เป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่แต่ก็อยู่ที่ว่า
ครับ
แต่ละคนเนี่ยตัดสินใจจะทำแบบไหน
ใช่ครับ
กับความเหมาะสมใช่ไหมฮะ
ใช่
อย่างนี้เนี่ยปาล์มก็ถามเพิ่มในเมื่อการเสริมหน้าอกแบบสมัยก่อนมันมันอาจจะแค่ใส่ถุงซิลิโคนแล้วจบ อันนี้เนี่ยเพิ่มในเจ้าตัวไขมันขึ้นมาด้วยอย่างที่คุณหมอบอกว่ามันเพิ่มขึ้นมาเพื่อแบบเป็นการรองรับไม่ให้เห็นขอบซิลิโคน
ครับ
ข้อจำกัดของคนเนื้อหน้าอกน้อยสามารถเติมไขมันได้
ใช่
การทำมันก็ต้องนานขึ้น
แน่นอนก็ต้องเพิ่มขั้นตอนในการนอกจากเสริมด้วยถุงซิลิโคนแล้วก็ต้องมีขั้นตอนในการ ฉีดไขมันขั้นตอนในการฉีดไขมันเนี่ย หลายๆส่วนมีความสำคัญหมดเลยการทำให้เขาคือการที่ไขมันจะไปอยู่ในร่างกายย้ายที่ เขาจะชอบพูดอ่ะเอาจากส่วนที่มันเกินย้ายที่มาเสริมตรงนี้ก็ดีสิแต่จริงๆมันไม่ได้ง่าย
อืม
มันมีเทคนิคแล้ววิธีการที่สำคัญที่ทำให้เขาย้ายที่แล้วเขาอยู่ได้ ถ้าทำไม่เป็นย้ายที่มาตัวเซลล์ไขมันก็โตต่อไม่ได้ก็ตายหมดมันก็ยุบกลับไปเหมือนเดิมอยู่ดี
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่า แค่ย้ายที่แล้วเขาจะติดนะไม่ใช่ มันต้องมีรายละเอียด ตั้งแต่การเก็บ เก็บแบบไหนวิธีการแบบไหนมีความสำคัญหมดเลยครับผิดเทคนิคก็ไม่ได้ผล
อืม
ไม่โตต่อ เก็บออกมาแล้ว ขบวนการดำเนินการก่อนที่จะฉีดกลับเข้าไปก็มีความสำคัญอีกดูแลเขาไม่ดีมีการกระทบกระเทือนเยอะ มีการ ทำให้เกิดการบาดเจ็บของเซลล์ไขมันมันก็ไม่โตต่อเหมือนกับเขาเป็นสิ่งมีชีวิตอ่ะเขาโตต่อไม่เขาก็ตาย กับขั้นตอนสุดท้ายฉีดฉีดผิดเทคนิค ก็โตต่อไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นการทำไฮบริดเนี่ยมันเป็นสองเทคโนโลยีผสมกันคือศัลยแพทย์คนนั้นต้องชำนาญด้านการเสริมหน้าอกด้วยถุงซิลิโคน แล้วก็ต้องมีความรู้และเชี่ยวชาญในการ เอ่อเขาเรียกว่าการย้ายไขมันหรือที่เรียกว่าฉีดไขมัน มาในที่ต่างๆด้วยไม่ใช่ว่าใครนึกจะทำก็จะได้ผลเท่ากันไหม
อืม
เพราะนั้นไม่มีคล้ายๆมันมีเทคนิคหรือขบวนการหรือความลับอะพูดง่ายๆซ่อนอยู่ที่ศัลยแพทย์แต่ละคนมีเทคนิคเฉพาะตัว
อ๋อ แล้วก็ไอ้เจ้าไขมันนี้มันก็ ไม่ใช่ว่าแบบใส่เข้าไปเท่าไหร่เหมือนฟิลเลอร์จะร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าอยู่เท่านั้นใช่
มันมีสึกฝ่อพูดง่ายๆเลย
<coughs> อ่าใช่
เหมือนที่เวลาคนบอกว่าไปฉีดไขมันที่หน้า
ที่หน้า
บางคนทำออกมาสวยเต็ม บางคนอยู่ๆไปฟีบหมด
สามเดือนหายไปหมดเลย
ก็ต้องอยู่ที่เทคนิคของคุณหมอ
เทคนิคของหมอตั้งแต่ขั้นตอนที่ผมบอก การเก็บการกำเนินการขั้นตอนก่อนจะฉีดและฉีดถูกวิธีไหม ขนาดหน้าเป็น area ที่ติดง่ายที่สุดนะ หน้าอกติดยากกว่าหน้าอีก
อ๋อเหรอคะ
ใช่
แล้วอย่างนี้เวลาเก็บไขมันเนี่ยเก็บจากส่วนไหนของร่างกายคะคุณหมอ
แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอเยอะผู้หญิงจะไม่ชอบที่หน้าท้องหรือต้นขา
อืม
เราก็จะดูดแถวนั้น
อันนี้ปาล์มถามเผื่อในกรณีของคนที่เนื่องจากว่าการการเสริมลักษณะนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นคนที่เนื้อหน้าอกน้อยมากจริงๆ ดังนั้นคุณอาจจะเป็นคนผอมก็ได้ หรือว่าคนอ้วนก็ได้
ครับ
บางคนก็ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้แต่ถ้าเกิดอันนี้ปาล์มถามในกรณีของคนผอม
ครับ
ผอมมากจริงไขมันนี่แทบจะไม่มี มันแล้วอย่างนี้เราต้องเอาไขมันมายังไงหรือว่าจริงๆมันสามารถที่จะมีไขมันได้ได้
แต่ จริงๆแล้วคนผอมมันอาจจะมีไขมันเกินเฉพาะส่วน
อ๋อ
เพราะว่าคราวนี้เราไม่อาจจะไม่ได้ใช้เยอะ เราก็ดูปัญหาของคนผอม ถ้าดูดีๆก็ต้องมีมีไขมันที่ส่วนเกินเฉพาะส่วน ก็ต้องหาอาจจะดูหลายที่หน่อยไม่ใช่ที่เดียว
ยังไงก็มีอยู่แล้ว
ยังไงก็มี
ยังไงก็หาได้แต่ก็อาจจะแบบ
ยังไงก็หาได้ แต่หลายที่ใช่
หลายที่ การที่หาจากหลายที่เนี่ยค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นไหมคะ
ก็ขั้นตอนเหมือนกับการเพิ่มหนึ่งขั้นตอนเลยคือการดูดไขมันเพื่อย้ายไขมันมาอีกที่หนึ่ง นอกจากการเสริมหน้าอกเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือเวลาที่คุณปาล์มถาม อันที่สองราคา
อืม
แน่ๆ เพราะนั้นเราก็ต้องชั่งใจระหว่างราคาที่เพิ่มขึ้นเวลาที่เพิ่มขึ้นกับสิ่งที่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นการเสริมหน้าอกแบบไฮบริดเนี่ยไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกคนต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า บางคนเขาอาจจะจบในขั้นตอนการเสริมหน้าอกเขาก็ได้สิ่งที่เขาต้องการจบละ
อืม
เราไม่ต้องไปไฮบริดตามเทรนด์ไฮบริดเนี่ยผมยกตัวอย่างถ้าเหมาะสำหรับใครดีกว่าเอออย่างที่คุณปาล์มถามมาหนึ่งถูกต้องแล้วผอมใส่ไปแล้วเนี่ยผอมแล้วดันอยากให้มีหน้าอกเยอะหน่อย
อ่าเหมาะกับใคร
ใส่ไปแล้วต้องคำได้แน่อ่ะไฮบริดอาจจะมีประโยชน์ อันที่สองอีกที่เจอก็คือไม่เท่ากันตั้งต้นไม่เท่ากัน
อืม
การเสริมไปแล้วมันก็ยังไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นการใช้ไขมันมาช่วยทำให้เท่ากันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งของการทำไฮบริดอีกอันหนึ่งที่เจอนะคือเนื้อน้อยอยากใหญ่และอยากเป็นธรรมชาติด้วยนึกออกไหมครับ
อ๋อ
คือฉันเสริมโตขึ้นมาแล้วไม่อยากให้ใครรู้เป็นบล็อกเป็นก้อนการฉีดไขมันในบางจุดบาง area เพื่อทำให้มันดูเป็นธรรมชาติก็เป็นอีกบทบาทหนึ่ง
อืม
ก็แลกกับเวลาที่เพิ่มขึ้นกับราคาที่เพิ่มขึ้น
เท่ากับว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างจะเฉพาะตัว
ใช่ครับ
นิดนึงสำหรับการเสริมหน้าอกแบบไฮบริดถ้าคุณอยากจะพูดง่ายๆอยากจะหน้าอกใหญ่เฉยๆ
ครับ อืม
ก็เสริมปกติ
เสริมปกติแล้วไม่มีข้อจำกัดอะไรเนี่ยคุณหมอที่ชำนาญเขาก็ใช้ได้
นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเนี่ยมีข้อจำกัดอย่างที่คุณหมอบอกหรือว่ามันเหมาะกับใครอย่างที่คุณหมอบอกเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ลองปรึกษาคุณหมอดูนะคะแล้วก็ว่าแบบเอ๊ะเจ้าไฮบริดนี่มันสามารถอะไรยังไงได้บ้างทีนี้เนี่ยปาล์มขอถามถึงประโยชน์แบบค่อนข้างชัดเจนของมันหน่อยว่าเจ้าไฮบริดเนี่ยประโยชน์จริงๆของมันเนี่ยมันคืออะไรคะคุณหมอ
ใช่ครับ อ่าครับ อย่างที่ผมบอกไปเลยประโยชน์ของมันก็คือสำหรับคนที่เนื้อน้อยแล้วอยากจะแก้ปัญหา ไม่ให้เกิดปัญหาที่คลำได้หรือเห็น
คำนี่คือคำเจอขอบซิลิโคน
จากมือใช่เป็นริ้วๆอยู่ข้างล่างส่วนใหญ่ที่เจอปัญหาคนไข้ผมที่เสริมมาคนผอมเนี่ยซึ่งเราก็ได้ต้องบอกคนไข้ก่อนนะก็คลำได้รู้สึกคลำได้มันมีอะไรอยู่ข้างล่างนะไม่ปกติเป็นเนื้อ
อ่ะ นี่คือประโยชน์ที่หนึ่ง
ประโยชน์ที่หนึ่งประโยชน์ที่สองก็อย่างที่บอกว่ากรณีที่หน้าอกไม่เท่ากัน
อ่านี่ก็เป็นประโยชน์อีกอัน
อ่าประโยชน์ที่สองก็คือนอกจากเสริมแล้วมันก็ยังไม่เท่ากันเราก็ใช้การเติมไขมันเพื่อปรับให้เท่ากัน อันที่สามก็อย่างที่บอกอยากอยากขนาดใหญ่แต่ไม่อยากให้คนรู้อยากให้เป็นธรรมชาติการเสริมไขมันก็จะช่วยเพิ่มขนาดขึ้นไปอีก
พูดง่ายว่าประโยชน์ก็คือทำให้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น
อยากอย่างนั้น
ให้ดูแบบไม่ปลอม
ไม่ปลอม
ไม่ไม่เป็นบล็อกบล็อก
ครับ
นี่คือประโยชน์ที่สำคัญของการเสริมหน้าอกไฮบริดนะคะทีนี้เนี่ย ข้อประโยชน์มันคือข้อดีหลายคนก็บอกเอ้ยฟังมันดูดีไปหมดเลยมีอย่างเดียวมันอาจจะต้องเสียเวลาเพิ่มมันก็เสียราคาเพิ่มนั่นมันคือข้อเสียแล้วข้อเสียของมันอย่างอื่นอีกคะมีอะไรอีกไหมคะคุณหมอ
ก็ดูง่ายๆการเพิ่มอีก อีกวิธีการหนึ่งคือการฉีดไขมันเพราะฉะนั้นข้อเสียของมันก็คือโดยเทคนิค ถ้าคุณหมอไม่ชำนาญยุบ สามเดือนอ้าวมันทำไมไม่เท่าเดิมมาวันแรกที่เราทำมาใช่แฟบที่เรียกว่าแฟบลงสามเดือนเนี่ยมันมักจะยุบ
แฟบแฟบ เป็นไปได้ว่ามันไม่เท่ากันจะไม่เท่ากันเป็นไปได้ไหม
มีโอกาสด้วยยุบไม่เท่ากันโดยเทคนิคที่ทำไม่ถูกวิธีก็ยุบไม่เท่ากันอีกก็เสร็จอีก ดันมายุบข้างที่มันต่างกันอีกตอนนี้ก็ยิ่งปวดหัวถูกไหมครับ
อื
เนี่ยแหละก็เป็นปัญหาอีกอันหนึ่งเพราะฉะนั้นการยุบเนี่ยเป็นแล้วแต่ฝีมือหมอเลย
ม
มีตั้งแต่หายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี
อืม
อภิเพชรจะเจอหายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหนี่เป็นเรื่องนะต้องมาคุยกันนะเพราะฉะนั้นต้องบอกคนไข้ให้ชัดเจน ว่าเราต้องมีความเชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องของเนี่ยการเข้าใจมันในเรื่องการย้ายไขมันหมอศัลยแพทย์คนนั้นต้องต้องทำมาระยะหนึ่งมีความรู้ความสามารถจริงๆเพราะไม่ใช่แค่ฉีดและย้ายที่อย่างที่ผมบอก ปัญหาหลังจากนั้นสิ ใช่ไหมและสิ่งที่บอกว่าต้องระวังหรือสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเราก็ต้องมาดูผลข้างเคียงของ การเพิ่ม การผ่าตัดอีกชนิดหนึ่งการดูดไขมัน เบรนที่ดูดมาดูดไม่ชำนาญก็ไม่เท่ากันอีกเป็นคลื่นอีก
อื
อย่างเงี้ย
ม
ผลข้างเคียงบางคนฉีด เรื่องมีไขมันมาเกาะไอ้ไม่ใช่มีหินปูนมาเกาะตัวไขมันที่ฉีดเข้าไปก็มีอีก
เป็นแผลเป็นไหมคะ
มีนะ เป็นแผลเป็นถ้าเป็นแผลการดูดไขมันแผลมันเล็กอยู่แล้วไม่ค่อยเห็นซึ่งต่างจากแผลที่ผ่าตัดเสริมด้วยถุงซิลิโคนมันก็จะมีแผลขนาด พอสามนี่สาม สามเซนห้าเซนก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นมันเหมือนเพิ่มอีกอีกหัตถการหนึ่งขึ้นมา
อืม
โดยการฉีดไขมันเพราะฉะนั้นเทคนิคของการฉีดไขมันก็ต้อง มี เทคนิคที่ชำนาญเราถึงจะได้ตามวัตถุประสงค์ที่เราอยากได้
อืมอ่ะเอาเป็นว่า เสริมหน้าอกแบบไฮบริดเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ว่าทุกคนทำแล้วมันมันจะ
บรรลุวัตถุประสงค์
มันเออมันมันสวยมันสวยแหละ
<laughs> ใช่
นะคะแล้วก็ข้อดีก็คือมันดูธรรมชาติมากขึ้นแน่ๆแต่คุณต้องชั่งใจ
ครับและหมอต้องชำนาญด้วยครับไปหา
นั่นน่ะสิ
มันถึงจะได้ตามวัตถุประสงค์ของเราถูกไหมไม่ใช่สามเดือนยุบอ้าว มันก็ไม่ได้ตามนี้ก็กลายเป็นเสริมซิลิโคนอย่างเดียวอยู่ดี
สามเดือนแล้วเห็นขอบซิลิโคนมาเป็นแบบเป็นขอบขอบเลยแบบนี้
<laughs> ถ้าใหญ่ถ้าใหญ่ถ้าถ้าใช้ใหญ่แล้วต้องการแก้เป็นธรรมชาติก็ต้องระวังถ้ามันยุบแล้วมันอาจจะเริ่มเห็นเริ่มคลำได้
แล้วในกรณีอย่างนี้มีทางแก้ไหมคะ
ก็ต้องฉีดใหม่หรือ ก็ต้องดูต้องดูปัญหาว่าเขา concern แค่ไหน ถ้าเขา อยากจะแก้ก็ลองฉีดใหม่ด้วยเทคนิคหรือวิธีการอีกทีหนึ่ง ที่ต้องระวังในการที่ทำให้ไขมันมันเขาเรียกว่ามัน
อืม
take หรือว่ามันเจริญเติบโตต่อถ้ามันเจริญเติบโตต่อมันก็อยู่กับเราตลอดชีวิต
อ๋ออยู่กับเราตลอดเลย
ใช่ถ้ามันติดแล้วมันก็เหมือนเป็นเซลล์ไขมันย้ายที่เขาก็โต อยู่ชีวิตตรงนั้นมีชีวิตใหม่ในในที่ตรงนั้นเขาก็โตมันต่อ
อืมเอาล่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยปาล์มจะขออนุญาตถามอาจารย์หมอในเรื่องของการเสริมหน้าอกไฮบริดเสริมด้วยไขมันแล้วเนี่ยอย่างที่คุณอาจารย์หมอบอกบางทีมันยุบมันยวบมันไม่เท่ากันนี่คือข้อเสียแต่ว่ามันต้องมีวิธีการในเรื่องของการดูแลหลังจากทำไปแล้วเนี่ยเราจะต้องดูแลอย่างไรให้ไอ้เจ้าไขมันซึ่งเป็นเซลล์หนึ่งเซลล์เซลล์ที่มีชีวิตอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยเกาะติดกับเราไปได้นานๆนะคะมีความเสี่ยงน้อยที่สุด เท่าที่จะทำได้ให้มันไม่ตายไม่งั้นก็คือการเสริมตรงนี้มันก็อาจจะสูญเปล่าช่วงหน้าจะกลับมาพูดคุยกันแล้วก็ถามถึงเทคนิคในการดูแลตัวเองตรงนี้นะคะกับคุณหมอโอภาสเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
Beauty Cafe.